ก็บอกว่าถึงแล้วค่ะ
ไหน เป็นจุดกางเต็นท์ and คาเฟ่ค่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
The Bamboo Camp and Cafe
ไม่เห็นป้ายบอกเลยอ่ะ ตรงไหนเอ่ย ฮึ
หลงป่าแล้วจ้ะ
เรามาลงป่ากันนะคะ
ใช่แล้วแหละเนี่ย เนี่ยแหละ แค่เนี้ยแหละ เนี่ยแหละ ใช่ เนี่ยแหละ แค่นี้แหละ
พี วี ซี เนี่ยเหรอ
เออ เนี่ยแหละ ก็เป็นเหมือนสวนน่ะ
camping โซน อืม
รถบ้านอยู่ข้างหน้าค่ะ
โอ้ เหมือนสวนไผ่นะ ทางตรงไหนได้บ้างเนี่ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Bamboo Camp and Cafe นครนายกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันค่ะ จุดดูหนังอยู่ใกล้ห้องน้ำเลยค่ะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ห้องอาบน้ำนะคะ มีฝักบัว เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ อันนี้จะเป็นชักโครกนะคะ เป็นหลังคาใช้แสงอาทิตย์นะคะ ถึงนะคะ จุดล้างจานก็จะอยู่ทางด้านหลังห้องน้ำนะคะ อย่างนี้เลย มื้อเที่ยงของเราวันนี้ไก่ผัดโคชูจังค่ะ เปิดแก๊ส ใส่น้ำมันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไก่ผัดโคชูจัง เออ น่ากินมากเลย เออ เสร็จแล้ว เมนูอะไรคะเชฟ
เนื้อผัดกะเพราใส่หัวหอม
บรรยากาศยามเย็นที่ The Bamboo Camp and Cafe นะคะ ตอนนี้หกโมงครึ่งค่ะ เริ่มเปิดไฟแล้ว น้อง หลับแล้ว
อืม
พอแล้ว ไม่ <laughs> ได้กิน มื้อเช้าของเราค่ะ ไข่กระทะ
ยังไม่ถึงทำไข่กระทะเลยไข่กระทะอยู่นี่
อ้าวก็ทำเครื่องไง เครื่องไข่กระทะ รอดูกันนะคะ จะน่ากินแค่ไหน รอเชฟทำก่อน ไข่กระทะโดยเชฟเซียค่ะ น่ากินมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ